ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 540 อันตรายที่ยากจะหลบหนี รองเจ้าเมืองซัคคิวบัสนั้น นางเป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้ระดับ 8 ขั้นปลาย อีกเพียงก้าวเดียวก็จะก้าวไปยังเขตแดนผู้แท้ระดับ 9 แล้ว ซึ่งอาจจะนับได้ว่ามีความแข็งแกร่งระดับต้นๆของดินแดนหนีเกินแห่งนี้เลย แต่ในขณะเดียวกัน ทักษะการต่อสู้ประชิดของนางนั้นไม่สูงนัก แต่ทว่าด้วยพลังจิตวิญญาณและสัมผัสเทวะของนาง ก็ถือว่าแข็งแกร่งพอตัว จึงทำให้นางรู้ตัวได้ในทันที หากแต่ก็ไม่เพียงพอที่จะหลบหนีได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในขณะที่นางก็ไม่คิดเลยว่า คนเหล่านี้ได้วางแผนลอบโจมตีนางเอาไว้เช่นกัน การโจมตีเมื่อสักครู่นี้ จึงเป็นการโจมตีเข้าไปยังจุดไม่สำคัญนัก แต่ทว่าในเวลาต่อมาโซโลก็ได้ปลดปล่อยอาคมคำสาปออกมาทำให้พลังวิญญาณของรองเจ้าเมืองซัคคิวบัสไม่สามารถควบคุมได้ นางจึงไม่สามารถใช้ทักษะใดๆ ไม่แม้แต่จะฟื้นฟูร่างกายของตัวเอง ซัวโหล เจ้า พวกเจ้า รองเจ้าเมืองซัคคิวบัสถูกลอบโจมตีด้วยความรวดเร็วเช่นนี้ สามารถบอกได้เลยว่ามันเป็นฝีมือของใคร ในหมู่ผู้เชี่ยวชาญนี้ แม้ว่าจีเออตานจะมีพลังฝึกตนที่สูงที่สุด แต่ทว่าการที่มีทักษะลอบโจมตีเช่นนี้ จะต้องเป็นรองเจ้าเมืองปีศาจเงาซัวโหลเท่านั้น ในเวลาต่อมาร่างของซัวโหลก็ปรากฏขึ้น พร้อมกับถอนมีดสั้นออกมาจากหลังของรองเจ้าเมืองซัคคิวบัส มีดสั้นที่สองประกายนี้ มันเต็มไปด้วยอักษรรุนสีเทาหม่น มีความคมเป็นอย่างมาก ซ้ำยังมีกลิ่นอายแห่งความตายแผ่ออกมาด้วย เจ้าคงอยากจะรู้สินะ ว่าทำไมเจ้าเมืองของพวกเราไปที่ไหน ซัวโหลก็ได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ตอนนี้ข้าจะบอกเจ้าก็ได้ ในขณะที่พวกเจ้าเดินทางออกมาจากเมืองอันเหย พวกเราก็เข้าล้อมเมืองอันเหยไปแล้ว เจ้าเมืองของพวกเราร่วมมือกัน ข้าคิดว่าเจ้าเมืองของเจ้าคงจะตายไปแล้ว และตอนนี้ก็ควรที่จะตามกันไปซะ บัดซบ ทำไมพวกเจ้าถึงทำเช่นนี้ ทำไมล่ะ จะตายอยู่แล้วจะไปรู้ทำไม ร่างเงาปีศาจ ในตอนนั้น รองเจ้าเมืองซัคคิวบัสก็เปลี่ยนร่างเป็นเงามายา พร้อมกับคลายผนึกซัวโหลอย่างรวดเร็ว นางได้หนีออกมาจากอาคมของซัวโหล ในเวลานั้น ปีศาจศิลาเมืองอันเหยก็ส่งเสียงดัง พร้อมกับเข้าจู่โจมฝ่ายตรงข้าม ปีศาจศิลามีพลังที่ไม่อ่อนแอแน่นอน แต่ทว่าการจะโจมตีซัวโหลนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ด้วยความสามารถในการหลบที่รวดเร็ว ซ้ำยังสามารถใช้มีดอาคมฟันมายังร่างของปีศาจศิลา ให้ถอยออกมาอีกหลายก้าวได้ อย่างไรก็ตาม ปีศาจศิลานั้นถือว่ามีพลังป้องกันที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ดังนั้นแล้วจึงไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายนัก ในเวลาเดียวกัน หญิงก็ปล่อยภูตวิญญาณคันศรทมิฬออกมา พร้อมกับยิงออกไปกระแทกเข้าอกของซัวโหล แต่ทว่าร่างที่ลอยออกไปนั้น มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา นี่คือวิชาลับในการหลบหนีของมือสังหารนั่นเอง เหล่ากองกำลังของเมืองอันเหยที่เห็นสถานการณ์ดังกล่าว ก็ได้ยกอาวุธเตรียมเข้าจู่โจมทันที ปีศาจเพลิงจีเออตานก็หัวเราะออกมาเสียงดัง ใครกล้าขัดขืน สังหารมันให้หมด ปีศาจเพลิงเมืองเหยียนโหมและปีศาจเงาเมืองหยินหยิงในตอนนั้น ก็เข้าจู่โจมตะลุมบอลกลุ่มของเมืองอันเหยในทันที รองเจ้าเมืองซักคิวบัสก็หนีออกมาราวๆ100 เมตร ก่อนที่จะมาปรากฏร่าง พร้อมกับพ่นโลหิตคำโตออกมา นางถึงกับหายใจหอบๆ ดูเหมือนว่ามีดอาคมจะพลาดจุดสำคัญไปเพียงนิดเดียวเอง <laughs> ไร้ประโยชน์ ด้วยมีดอาคมของข้าแล้ว เจ้าตายอย่างแน่นอน ปีศาจเงาโซโลนั้นไม่ได้อ่อนแอกว่ารองเจ้าเมืองซักคิวบัสนี้เลยซ้ำด้วยการลอบโจมตีของเขาแล้ว พร้อมกับมีดอาคมคำสาปที่จ้วงไปยังร่างกายของนาง การจะไล่ตามนางนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายดายนัก ในเวลานี้รองเจ้าเมืองซักคิวบัสถึงกับหายใจหนักหน่วง นางดูอ่อนแอไร้พลัง ในเวลานี้จากที่นางสังเกตดูแล้ว ถึงแม้ว่ากองกำลังส่วนใหญ่ของฝ่ายตรงข้าม จะนำไปปิดล้อมเมืองอันเหยไว้ แต่ที่เหลืออยู่ของกองกำลังฝ่ายตรงข้ามในตอนนี้ ก็ดูไม่น้อยเลย ท่ามกลางความวุ่นวายเช่นนี้นั้น แม้แต่แรงจะหนีก็ไม่เพียงพอ สังหารพวกมันให้หมด จีเออตานได้ตะโกนออกไปเสียงดัง ฝังพวกมันทั้งหมดเอาไว้ที่นี่ รองเจ้าเมืองซักคิวบัสก็เผยความโกรธเกรี้ยวออกมาอย่างรุนแรง ดวงตาทั้งสองข้างของนางปล่อยพลังเป็นระลอกคลื่นออกมา มันเป็นพลังจิตวิญญาณ ปกคลุมไปยังร่างของซัวโหล ซัวโหลก็ไม่คิดเลยว่าซักคิวบัสจะยังหลงเหลือแรงไว้อยู่ ร่างกายของเขาจึงถูกปกคลุมไปด้วยพลังจิตวิญญาณ รู้สึกว่าร่างกายของตัวเองหมดเรี่ยวแรงในทันที ต้านไปก็ไร้ความหมาย ในเวลาเดียวกันนั้น ปีศาจเพลิงจีเออตันก็ปล่อยหมัดออกมา หมัดที่เป็นรูปมังกรเพลิง ได้พุ่งตรงไปยังปีศาจศิลาเมืองอานเฮย ถูกกระแทกไปกองอยู่ต่อหน้าต่อตาของรองเจ้าเมืองซักคิวบัส ปีศาจศิลานั้นถือว่ามีพลังป้องกันที่สูงมากๆ โดยปกติแล้วสามารถที่จะต้านพลังทำลายล้างของปีศาจเพลิงได้ แต่ทว่าในตอนนี้นั้นกลับตรงกันข้าม ตูม พลังที่บ้าคลั่งนี้ได้กลืนร่างของปีศาจศิลาไปในทันที ทันใดนั้น ร่างของปีศาจศิลาเมืองอันเหยก็ระเบิดออกมาเป็นชิ้นๆ แม้แต่พลังส่วนเกินก็ได้กระแทกไปยังร่างกายของรองเจ้าเมืองซักคิวบัส ในขณะที่นางก็อยู่ในสภาพอ่อนแออยู่แล้ว นั่นจึงทำให้พลังจิตวิญญาณของนางหลุดออกจากการควบคุมทันที ในตอนนั้นเองซัวโหลปีศาจเงาก็ค่อยๆฟื้นคืนสติขึ้นมาทันที ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญอีกคนของเมืองอันเฮยเป็นผู้อาวุโสของเผ่าดาร์กเอลฟ์ก็เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาจึงปลดปล่อยภูตวิญญาณรูปดวงตาออกมา พลังดังกล่าวนี้ได้เข้าไปยับยั้งทักษะของซัวโหลเอาไว้ แต่แล้วสิ่งที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น ร่างกายของซัวโหลได้หายไป และปรากฏขึ้นที่ด้านหน้าของดาร์กเอลฟ์ชราตนนั้น พร้อมกับมีดอาคมสีดำที่ตวัดออกไปอย่างรวดเร็วจนคาดไม่ถึง หัวของดาร์กเอลฟ์ชราขาดครึ่งไปในทันที ไม่ หญิงถึงกับคำรามลั่นพร้อมกับปล่อยลูกศรออกมาทันทีแต่ทว่ากลับไม่โดนร่างของซัวโหลเลยแม้แต่น้อย ในเวลานี้ปีศาจศิลาก็ได้ต่อสู้กับจีเออตานมาหลายกระบวนท่าแล้วในขณะที่พลังฝึกตนของจีเออตานนั้นอยู่ในเขตแดนผู้แท้ระดับ9เพียงแค่พลังฝึกตนของเขาก็เหนือกว่ารองเจ้าเมืองซักคิวบัสแล้วซ้ำยังมีวิชาเพลิงปีศาจที่ร้ายกาจและพลังโจมตีที่รุนแรงอีกทำให้ร่างของปีศาจศิลาที่ทรงพลังได้ระเบิดออกมาครั้งแล้วครั้งเล่า ในช่วงเวลานี้เกิดความโกลาหลวุ่นวายกันไปหมด การต่อสู้ทั่วทั้งสนามรบสับสนวุ่นวายไปหมดเลย เมืองเย็นโหมและเมืองหยินหญิงต่างก็บุกตะลุยอย่างดุเดือด แม้แต่หญิงในเวลานี้เองก็ได้รับบาดแผลจากการต่อสู้มากมายนับไม่ถ้วน ส่วนรองเจ้าเมืองซักคิวบัสของเขาก็อยู่ในสถานการณ์เจียนตายทั้งสองตนนี้จะต้องถูกสังหารในเวลาอันใกล้นี้เป็นแน่ กองกำลังเมืองอานเฮยถูกทำลายแตกพ่ายถูกบดขยี้เสียหายไปเกือบหมดพวกเขารู้ว่าไม่มีโอกาสที่จะรอดชีวิตแล้วดังนั้นจึงคิดสู้ตายเวลานี้จึงถูกทำลายจนยากที่จะต้านทานได้ ในขณะที่พลังฝึกตนของฉู่เทียนนั้นต่ำที่สุดเขาไม่คิดที่จะเข้าต่อกรกับผู้เชี่ยวชาญเมืองอื่นอย่างแน่นอนเพราะแต่ละตนนั้นต่างก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนผู้แปลงสรรพสิ่งทั้งนั้นเลยแม้ว่าทักษะการต่อสู้ของเขาจะยอดเยี่ยมแต่ก็ใช่ว่าจะสามารถต่อสู้กับเหล่าผู้เชี่ยวชาญที่เข้ามาล้อมกรอบเขาไว้หากว่าต่อสู้ตัวต่อตัวแล้วก็เขามั่นใจว่าชนะอย่างแน่นอนนั่นจึงทำให้ในเวลานี้เขาค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวไม่คิดเลยว่าเรื่องมันจะออกมาเป็นเช่นนี้ การต่อสู้ที่ไร้ซึ่งกฎเกณฑ์ดินแดนหนีเกินนี้เป็นสถานที่ที่ยากจะเข้าใจได้จริงๆวุส ในเวลาเดียวกันริ้วแสงก็เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วปีศาจเงาเมืองหยินหยิงก็ลอบโจมตีฉู่เทียนในทันทีวิชาลอบโจมตีของปีศาจเงานั้นนับว่าเป็นวิชาลับที่แข็งแกร่งมากอีกทั้งยังมีพลังโจมตีที่ยังร้ายกาจแม้แต่สัมผัสเทวะก็ยังยากที่จะสัมผัสได้แน่นอนว่ามีเพียงระดับอำนาจศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่จะรับรู้ได้ ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามพุ่งเข้ามาใกล้และเตรียมพร้อมที่จะเข้าจู่โจมพร้อมกับมีมีดเสียวเข้มพุ่งออกมาในทันทีฉู่เทียนก็เร่งรีบหลบอย่างรวดเร็วประกายของมีดนั้นได้ทะลวงมายังหน้าอกของเขาด้วยความเร็วสูงกระแทกเข้าไปยังพลังกายานิรนอนอบแสงดาราแตกละเอียดเลยฉู่เทียนถึงกับโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมาก เฮ้ยไอ้เจ้าพวกสารเลวถึงกับกล้าลอบโจมตีบิดาผู้นี้เลยหรือ ผู้เชี่ยวชาญปีศาจเงาไม่สามารถที่จะโจมตีสองกระบวนท่าติดต่อกันได้เป็นแน่ ดวงตาของฉู่เทียนก็เปลี่ยนเป็นสีดำทมิฬในขณะเดียวกันพลังโจมตีของปีศาจเงาก็ทะลวงเข้าไปยังร่างของฉู่เทียนจมลึกถูกดูดเข้าไปราวกับว่าไม่มีแรงต้านทานใดๆพลังของฉู่เทียนได้ดูดซับพลังงานอย่างรวดเร็วพร้อมกับที่พลังแสงศักดิ์สิทธิ์ได้กระจายตัวออกไปทั่ว อะไรกันเนี่ย ปีศาจเงาไม่คาดคิดเลยว่าจะเป็นเช่นนี้ ในขณะที่เขากำลังจะถอยออกมา ฉูเทียนก็กุมไปยังกระบี่เทพมารทั่วทั้งร่างก็ปลดปล่อยพลังที่น่าเกรงขามออกมา <laughs> พลังโจมตีแค่นี้ คิดว่าจะทำอะไรบิดาผู้นี้ได้อย่างนั้นหรือข้าจะให้เจ้าได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าการโจมตีที่แท้จริง ในตอนนั้นกระบี่ของฉูเทียนก็ฟันฉับลงมาผ่าร่างของฝ่ายตรงข้ามไปเป็นสองท่อน กระแทกลอยออกไปหลายร้อยเมตรเลยทีเดียว เฮ้เผ่าต่างถิ่นผู้นี้ไม่คาดคิดเลยว่าจะร้ายกาจขนาดนี้นะ ในเวลานั้นทุกคนต่างก็ระมัดระวังฉูเทียนขึ้นมาในทันใด จีเออตานและซัวโหลตลอดจนคนอื่นๆต่างก็จ้องมองมาพร้อมกับในเวลานั้นดวงตาของฉูเทียนก็เปลี่ยนเป็นสีขาวพลังมิติก็แผ่ออกมาพร้อมกับคลุมไปยังร่างของหญิงและรองเจ้าเมืองซักคิวบัสด้วยเวลาเพียงเสี้ยววินาทีฉูเทียนก็ได้ดึงคนทั้งสองมาอยู่ด้านหน้าของเขา พลังมิติอย่างนั้นหรือ เป็นวิชาที่ร้ายกาจมากๆดวงตาของฉูเทียนได้เปลี่ยนเป็นสีเขียวทันทีพลังวิญญาณก็เปลี่ยนเป็นพลังชีวิตพร้อมกับแผ่พุ่งเข้าไปยังร่างกายของคนทั้งสองอาการบาดเจ็บของหญิงก็ฟื้นฟูขึ้นมาอย่างรวดเร็วหน้าอกของรองเจ้าเมืองซักคิวบัสที่ถูกแทงก็ฟื้นฟูหลุดออกมาจากสภาวะอันตรายด้วยเช่นกัน ทักษะชีวิตอย่างนั้นหรือ เป็นพลังรักษาที่ร้ายกาจมากๆในเวลานั้นอสูรวิญญาณแห่งความมืดที่อยู่ใกล้ฉูเทียนที่สุดก็ได้พุ่งออกมาอย่างรวดเร็วหมายที่จะสังหารฉูเทียนในทันที เกลือกลิ้งไปซะ ดวงตาของฉูเทียนก็จ้องมองออกไป ร่างกายของเขาถูกจุดขึ้นมาด้วยเปลวเพลิงพร้อมกับพุ่งออกไปสร้างโล่ขนาดใหญ่ขึ้นมาอสูรวิญญาณแห่งความมืดที่กระแทกเข้ามายังเปลวเพลิงดังกล่าวก็ได้ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดทรมานกลิ้งไปมารอบๆร่างกายของเขาถูกเผาไหม้ด้วยเพลิงสีขาวน้ำเงินพร้อมกับเผาไหม้พลังวิญญาณคุ้มกายของเขาในทันทีด้วย และในเวลาต่อมาฉูเทียนก็ได้ปลดปล่อยบอเพลิงลูกใหญ่ออกมาด้วย ในเวลานั้นเจ้าเมืองยักษ์สาแห่งความมืดก็เร่งรีบกล่าวออกมาว่า อย่าเข้าใกล้เพลิงลูกนั้น สำหรับฉูเทียนที่เพิ่งใช้พลังวิญญาณมหาศาลไปอย่างรวดเร็วนั้นตอนนี้ไม่มีทางที่เขาจะพาคนทั้งสองนี้ออกไปจากหุบเขาแห่งนี้ได้อย่างแน่นอนดังนั้นเขาจึงไม่คิดที่จะหนีแต่ก่อนที่พลังวิญญาณของเขาจะร่อยหรอเขาก็ได้นำคนทั้งสองเคลื่อนที่ในพริบตาเดียวเข้าไปในประตูปีศาจทันที อย่าปล่อยให้พวกมันหนีไปได้ เมื่อทุกคนเริ่มตั้งสติได้ก็รีบกระตุ้นพลังโจมตีที่รุนแรงออกไปก่อนที่จะไปถึงตัวของฉูเทียนทันใดนั้นร่างของพวกเขาก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย นี่มันอะไรกันเนี่ย ปีศาจเพลิงจีเออตานแทบจะระเบิดความโกรธออกมาไอ้เจ้าเด็กสารเลวนั่นมันหายไปทางไหนกัน <laughs> ไม่ต้องกังวลหรอก พวกมันเหลือกันแค่3คนเท่านั้น พวกมันคงจะหนีเข้าไปในประตูปีศาจแล้ว ไม่มีทางออกไปข้างนอกได้ เวลานี้ข้างนอกนั้นก็ยังมีองครักษ์ของพวกเราคุ้มกันอยู่ ถึงพวกมันจะมีปีกก็ไม่มีทางหลบหนีได้เป็นแน่ ปีศาจเงาโซโลก็ยังคงใจเย็นอยู่ อีกอย่างเมืองอานเหยในตอนนี้ก็ถูกปิดล้อมไปแล้ว แทบจะตกอยู่ในมือของพวกเรา ใช่แล้วใช่แล้ว คนเหล่านี้จะหนีไปได้อย่างไรกัน จีเออตานก็ไม่ต้องการที่จะปล่อยคนเหล่านี้ไปอยู่แล้ว แล้วจะให้พวกมันหนีไปอย่างนั้นหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก อีกอย่างพลังฝึกตนของมันก็ไม่สูงนักด้วย พร้อมกับที่ใช้วิชาติดต่อกันนี้ คงจะหมดพลังอย่างรวดเร็วแล้ว อีก2ตนที่มันเอาไปด้วย ก็มีบาดแผลมากมาย ยังไงซะ พวกเราก็ต้องถอนรากถอนโคนพวกมันให้เร็วที่สุด งั้นก็ดี ทุกคนต่างก็พยักหน้าเห็นด้วย ร่างกายของพวกเขาในตอนนี้ เต็มไปด้วยพลังมืด แต่มีเพียงแค่อสูรวิญญาณแห่งความมืดตนเดียวเท่านั้น ที่เต็มไปด้วยความคับอกคับใจ เพราะด้วยเพลิงของฉู่เทียนนั้น ยากที่จะต้านทานได้ มันเกิดเป็นแผลเปรอะเปื้อนไปทั่วร่างกายของเขา แม้ว่าจะไม่ถูกไหม้ไปทั่วร่างกาย แต่ก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อย และการที่รอดมาได้ในครั้งนี้ ก็นับว่าเขาแข็งแกร่งไม่น้อยเหมือนกัน ในเวลาต่อมา จีเออตาน ซัวโหล ยักษ์สามืด และเหล่านักรบแห่งความมืด พวกเขาที่นำผู้เชี่ยวชาญเขตแดนภูตแปลงสรรพสิ่งจำนวนไม่น้อยมาด้วย ได้จัดกลุ่มออกไปไล่ตามฉู่เทียน เพราะการที่คนเหล่านี้จะหนีรอดไปได้นั้น มันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน และการเข้าไปสำรวจประตูปีศาจเอง ก็นับว่าเป็นเรื่องใหญ่กว่าเช่นกัน คนเหล่านี้หาได้ใช่อุปสรรคไม่ จากนั้นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญของจีเออตันก็เข้าไปในปีศาจ ส่วนกองกำลังอีกครึ่งหนึ่งก็ประจำการรออยู่ด้านหน้าหุบเขาประตูปีศาจ ตราบเท่าที่คนของเมืองอานเหยปรากฏตัวออกมา พวกเขาก็พร้อมเข้าล้อมกรอบในทันที